ไปต่อกันที่กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับได้มีการจับเครือข่ายพนันออนไลน์มีเงินทุนหมุนเวียนกว่าเดือนละ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับนำโดยนายตำรวจชั้นสังกัดค้นพบนะครับไปทลายองค์กรอาชญากรรมไซเบอร์ฟอกเงินข้ามชาติตรวจค้น แปด จุด จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ สิบเก้า รายนะครับ จับกุมความผิดซึ่งหน้า สิบห้า รายพร้อมของกลาง หกสิบหก หกสิบสอง รายการ ประกอบไปด้วยรถยนต์ แปด คัน บัญชีธนาคาร สี่สิบห้า บัญชี เงินสดเงินสด สอง ล้านบาท โทรศัพท์ ห้าสิบสี่ เครื่อง จากการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาผู้ร่วมขบวนการทลายเครือข่ายการพนันออนไลน์ ซึ่งมีลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมไซเบอร์ โฆษณาชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าเล่นการพนันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และมีพฤติการปกปิดซ่อนเร้น ยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินและฟอกเงิน เพื่อให้การเพื่อให้ยากต่อการสืบสวนจับกุม ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ สถาบันการเงินและประชาชนโดยพบเงินหมุนเวียนในเครือข่ายเนี่ยร่วม หนึ่งพัน ล้านบาท ทางกองบัญชาการสอทนะครับจึงได้มีการเปิดปฏิบัติการ Shadow F ซึ่งจะทำการเข้าตรวจค้น แปด จุด เพื่อจับกุมเป้าหมาย สอง รายพร้อมกัน เจ็ด จังหวัด โดยวันนี้นะครับในช่วงเวลา หกนาฬิกาเนี่ยนะครับชุดสืบสวนของกองบัญชาการสอทได้เข้าตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านราชธานีที่ปทุมธานี หมู่บ้านสุขใจนะครับที่พระนครศรีอยุธยา หมู่บ้านไม่ทราบชื่อที่สระบุรีนะครับและอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งที่เชียงใหม่ ห้องพักในคอนโดแห่งหนึ่งที่รัชดาภิเษกห้วยขวาง บริษัทแห่งหนึ่งที่ซอยสหการประมูลห้วยขวางนะครับ บ้านพักที่ชัยภูมิรวมไปถึงบ้านพักที่จังหวัดระยองเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหาหมายจับจำนวน สิบเก้า รายนี้ ตามภาพที่เห็นจะเป็นเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาร่วมกันจัดให้มีการพนันออนไลน์ถึง สิบห้า ราย และยังเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับที่ยังอยู่ในระหว่างติดตามจับกุมอีก สาม ราย พลตำรวจโทกรชัยกล่าวว่าสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่สืบทราบนะครับว่ามีแอปพลิเคชันชื่อ Royal Slot เจ็ดเจ็ดเจ็ด Casino สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Google Play Store และ App Store นะครับลักลอบจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์และมีลักษณะเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย แบ่งหน้าที่กันทำงาน เพื่อยักย้ายถ่ายเทปกปิดซ่อนเร้นทรัพย์สิน ที่ได้จากการกระทำความผิด ชุดสืบสวนจับกุมจึงสืบสวนติดตามจับกุมตัวเครือข่ายผู้ร่วมขบวนการ โดยทำการทดลองเล่นการพนัน พบว่าสามารถวางเดิมพันพนันเอาทรัพย์สินกันได้จริง จากนี้ทางด้านผู้บังคับการได้กล่าวต่อไปนะครับว่าจากการสืบสวนพยานหลักฐานทั้งนี้เนี่ยพบทราบตัวผู้ดูแลระบบ และได้ทราบว่ามีลูกค้าเป็นจำนวนหลายพันคน มีเงินหมุนเวียนในเครือข่ายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท พบบัญชีธนาคารของผู้ต้องหา หกสิบหก บัญชีนะครับ และบัญชีที่ใช้ฟอกเงินเนี่ยอีก หนึ่งร้อยสามสิบสาม บัญชี ใช้ในการโอนและรับโอนผลประโยชน์ที่ได้จากการพนันออนไลน์ ซึ่งพบว่ามียอดเงินเข้าออกในแต่ละบัญชีเนี่ยครับตั้งแต่ สิบ ล้านจนถึง เจ็ดสิบ ล้านบาททุกเดือน สำหรับการปฏิบัติการวันนี้มีผู้ต้องหาตามเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสอง หมายจับ สามารถติดตามจับกุมได้ สิบเก้า หมายนะครับ โดยผู้ต้องหา แปด รายที่ถูกจับกุมได้เป็นระดับผู้บริหาร ส่วนแถวที่สองเนี่ยเป็นระดับแอดมินนะครับ ซึ่งได้เปิดปฏิบัติการ แปด จุดในจังหวัดเชียงใหม่ ชัยภูมิ อยุธยา ปทุมธานี สระบุรี กรุงเทพ และระยอง ทั้งนี้นะครับ เว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยเปิดมาประมาณปีกว่าๆแล้ว หลังจากนี้เนี่ยจะประสานงานให้กับทางปปง.เพื่อขยายผลดำเนินคดีฟอกเงิน เครือข่ายกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด เพื่อยึดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องเนื่องจากการกระทำความผิดทั้งหมดต่อไปนั่นเองครับ อีกที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมปฏิบัติการชุด สองสามแปด ปฏิบัติการพิทักษ์ลำดวนที่จังหวัดศรีสะเกษได้มีการจับยาเสพติดไปชมกันครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับที่ สถานีตำรวจภูธรราศีสไลอำเภอราศีสไลนะครับจังหวัดศรีสะเกษนำโดยทางด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรราศีสไลนะครับพันตำรวจเอกฉัตรพัฒน์แก้วจันดีเปิดเผยนะครับว่าเมื่อเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งว่ามีเกินเกิดเหตุรถยนต์ปิกอัพเนี่ยชนถังน้ำมันที่ทำเป็นเกาะกลางถนนที่บริเวณด้านหน้า สถานีตำรวจภูธรศรีสไลจึงได้เดินทางเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมเขาพบรถยนต์ปิกอัพยี่ห้อเชฟโรเลตนะครับทะเบียนกรุงเทพมหานครสภาพรถด้านหน้าดังภาพเลยครับคุณผู้ชมพังเสียหายไปหมด และพบชายคนหนึ่งครับเป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุเขามีชื่อว่าคุณนิติพลคุณนิติพงษ์แก่นวงอายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษ ท่าทางดูมีพิรุธนะครับเจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจค้นภายในรถและพบว่าภายในรถเนี่ยมียาบ้าจำนวน สิบ มัด รวมยาบ้าทั้งหมดเนี่ยจำนวน สองหมื่น เม็ด จึงได้ควบคุมตัวนายนิติพงษ์เนี่ยทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรศรีสไล จากการสอบสวนเบื้องต้นครับ ผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่านายตนเนี่ยได้ขับรถคันดังกล่าวไปรับยาบ้ามาที่สารคามนะเมื่อช่วงขากลับมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุตนได้ง่วงนอนอย่างหนัก แม้ว่าได้เสพยาบ้าไปแล้วจำนวนหนึ่งเม็ดจึงได้เกิดหลับในขับในขณะที่ขับรถเสียหลักไปพุ่งชนถังน้ำมันเกาะกลางถนนทำให้รถเนี่ยพังเสียหายไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ และถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้พร้อมยาบ้าจำนวนสิบมัดนี้ พนักงานสอบสวนนะครับจึงได้ตั้งข้อหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ต่อมานะครับเวลาช่วงประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกัน ได้ทำการตรวจยึดยาบ้าได้สองมัดประมาณ สี่พัน เม็ดในพื้นที่ที่อำเภอขุขันธ์ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดยาบ้าจำนวนหนึ่งมัดประมาณ สองพัน เม็ดบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ถนนสายขุขันธ์ที่วังหิน พร้อมโทรศัพท์ที่ผู้ต้องสงสัยโยนทิ้งนะครับรวมยาบ้าของกลางทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน เม็ด ผู้ต้องหาหนึ่งคนตรวจยึดรถหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางเนี่ยไปส่งมอบพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เวอร์นิวส์ ข่าวในมือคุณ